สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 มกราคม 2567 เนาะค่ะ วันที่ 3 ของปีใหม่นะคะ FC เดือนนี้เนาะ แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาและฮานอยนะคะ เมื่อกี้เนาะแม่เพนก็ได้นำเสนอแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ ของสี่เซียน แล้วก็ของพ่อช่างคมให้ไปแล้วเนาะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่แม่เพนเอามานำเสนอให้กับ FC ก็ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ FC เนาะ พิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อนะคะเนาะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง แม่เพนขอฝากนะคะ ช่วงโปรโมชั่นอีกวันนี้แค่วันเดียวนะคะ FC โปรโมชั่นเนาะ แคลเซียมกระปุกละปกติเนาะ ปกติ 500 บาท วันนี้ยังอยู่ที่ 400 บาท ยาบำรุงสายตาเนาะ ปกติก็ 500 บาท วันนี้ยังอยู่ที่ 400 บาทเนาะ แล้วก็ครีม 1 ชุด ปกติ 1,300 บาท วันนี้ยังเหลืออยู่ที่ 1,100 บาทนะคะ FC ยังบ่ขยับเทื่อเนาะ มื้อนี้ยังให้โอกาส FC ทางช่องได้รีบจับจองเข้ามาเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ จิตภักดี ก็หลอดละ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ FC เนี่ยค่ะ ใช้ได้นานเนาะ ชุ่มฉ่ำหน้าฉ่ำวาวเด้อจ้าเนาะ ผู้ใดใช้แล้วจะติดใจนะคะเนาะ ฝากด้วย สินค้าทุกตัวผ่าน อย. หมดแล้วเนาะ ครีมกันแดดจิตภักดี 50 PA บวกบวกบวกนะคะ FC เนี่ยค่ะ 15 มิลลิ 15 อิหยังก็ มิลลิลิตรบ่ <laughs> แม่เพนก็บ่ค่อยเก่งปานใดนะคะ เรื่องแบบนี้ เพราะว่าแม่เพนใช้เองนะคะ แม่เพนใช้เองแล้วก็ใช้ดีแล้วก็อยากมานำเสนอให้กับ FC ทางช่องเนาะ ผู้ใดที่มักความสวยความงามเนาะ ทักไลน์มาได้ค่ะ เบอร์ 0653418836 และผู้ใดที่มีอาการเกี่ยวกับกระดูกปวดหลังปวดเอว นั่งก็โอย ลุกก็โอย แล้วก็ผู้ใดที่เฮ็ดงานนำเล่นโทรศัพท์หลายเนาะ หรือว่ามีอาการเคืองตา ตามืดตามัวนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ลองเบิ่ง เพราะว่าหลายๆ ท่านหลายๆ คนที่สั่งไปแล้วก็กลับมาสั่งอีกนะคะ เพิ่นว่าดีขึ้นนะคะ FC เนาะ แม่เพนก็อยากให้ FC ทางช่องได้ใช้กันลองดูนะคะ FC ฝากด้วยเนาะ ครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ นี่ค่ะ ปกติ 1,300 บาท ลดเหลือตอนนี้ยังอยู่ที่ 1,100 บาท อีกวันเดียว วันนี้วันที่ 3 วันที่ 4 จะหมดแล้วเนาะ หมดโปรโมชั่นแล้วค่ะเนาะ นอกจากอีก 2 มื้อนี้ก็จะขายเป็นปกติคือเก่านะคะ FC เนาะ อ่ะ รีบจับจองกันเข้ามาเบอร์ 065 341 8836 นะคะเนาะ อ่ะ ฝากด้วยค่ะ มา หลังจากนำเสนอสินค้าให้ FC ทั้งช่องแล้วค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ของสี่เซียนเนาะ ว่าจะได้ตัวใดมาฝากมาต้อน FC ทางช่องเด้อจ้าเนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออกที่ 388 ล่างออก 78 ส่วนฮานอยปกติบนออก 404 ล่างออก 62 ฮานอย VIP บนออก 104 ล่างออก 72 นะคะ FC เลขนี่ออกคือกันเลยเนาะ มาเบิ่งของพหัส channel เมื่อวานนี้หลุด ช่วงนี้หลุดบ่อยมากเลย ฮานอยพหัส channel นี่ค่ะ FC ทำยังไงเนาะ เดี๋ยวจะจี้ก้นให้นะคะ FC เฮ็ดแนวใดคือหลุดบ่อยแท้เนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ให้ 9 กับ 3 หลุดเลย วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ ของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 มาตัวรองเนาะ วิ่งรูดมาตัวรอง 2 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ FC เนาะ 2 มา 2 ฮานอย นอยปกติและ VIP จับคู่บ่เข้า เซียนโคราชเด่น 8 รอง 9 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น 8 มา 1 ฮานอยเด้งบนล่างนะคะ ก็คือนอยพิเศษ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันนะคะ FC เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ก็ให้มา 1 กับ 3 หลุดคือกันเนาะค่ะ วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดนะคะ ก็เลยบ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้จับคู่บ่เข้าทั้งสี่เซียนเลยเนาะ มื้อนี้เอาใหม่ค่ะ FC เอาคืนให้ได้เด้อเนาะ เอาคืนบ่ได้ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะตามจี้ก้นพี่พหัสให้เด้อเนาะ เฮ็ดหยังเฮ็ดจั่งใดคือเฮ็ดให้ตัวเลขบ่เข้าแท้ FC ถ่าอยู่เนาะ อ่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ วันนี้แนวทางฮานอยรวมวันที่ 3 ของเซียนโคราช วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 รอง 3 นะคะ วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ให้ชุดเน้น 10 12 14 16 ส่วนชุดรอง 30 32 34 แล้วก็ 36 นะคะ ของเซียนโคราชค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาตัวเด่นที่ 8 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ 8 มา 1 ฮานอย เด้งบนล่างนะคะ มานอยพิเศษ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนมื้อนี้ก็ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ให้ชุดเน้น 10 12 14 16 ส่วนชุดรอง 30 32 34 และ 36 นั่นเองค่ะเนาะ เรามาต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้เซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 6 นะคะ จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 71 76 78 แล้วก็ชุดรอง 61 65 และ 68 ค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานเซียนอุดรให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 2 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ มาสองฮานอยก็คือฮานอยปกติและ VIP ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 6 จับคู่ชุดเน้นที่ 71 76 78 ชุดรอง 61 65 และ 68 ค่ะเนาะ แคปหน้าจอเอาของสองเซียนก่อนนะคะ เซียนโคราชและเซียนอุดร ฮานอยรวมวันที่ 3 วันนี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ได้แล้วเนาะ ไปต่อค่ะ FC มาเบิ่งของพหัส channel วันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะ ฮานอยรวม ฮานอยรวมให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 4 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 21 28 29 แล้วก็ชุดรอง 41 48 และ 49 นะคะ ของพหัส channel วันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดเด่น 9 รอง 3 9 ก็บ่มา 3 ก็บ่มานะคะ หลุดค่ะ บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ วันนี้เอาใหม่ค่ะ ให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 21 28 29 ชุดรอง 41 48 และ 49 นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ วันนี้ฮานอยรวม วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 9 รอง 8 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 90 91 92 แล้วก็ 93 ชุดรองก็เป็น 80 81 82 และ 83 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ ให้ 1 กับ 3 วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ก็ให้มาที่วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 90 91 92 แล้วก็ 93 ส่วนชุดรอง 80 81 82 83 นะคะ FC ได้ทั้งหมดแล้วนะคะ สี่เซียน <coughs> ฮานอยรวมสี่เซียนวันนี้นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาไปรวยกันต่อนะคะ วันนี้ขอให้แตกบนแตกล่างค่ะ แตกทั้งสามตัว หยิบจับมาใส่กันเอาเด้อจ้ะเนาะ สามตัวบนค่ะ นะคะ เอา แม่เพ็ญก็บ่มีหยังหลายแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ได้แนวทางของสี่เซียนมาฝากแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ จะเป็นของอาจารย์ใดสำนักใด รอลุ้นกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆ คลิปด้วยนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย ลาวพัฒนาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็สวัสดีค่ะ